คนนะ ได้พอน่ารักมากเลยอ่ะ ลืมตาได้เลย
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เย้ Yo Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
น่ารักมาก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันนี้เป็นวันเกิดน้องชู โอ้ สุขสันต์วันเกิด เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้น้องทีมงานมาช่วยนิดหนึ่งนะครับ
อ่าอธิษฐานอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน แล้วหนูไม่อวยพรหน่อยเหรอ อวยพรหน่อย
Happy birthday <laughs> โอ๊ยเทียนหายไปเลย
เอาเทียนหายเลย
อ่า Happy birthday นะก็มีความสุขมาก ๆ อยู่ด้วยกันไปนาน ๆ นะครับ แล้วก็เป็นเดี๋ยวเป็นเด็กดีให้
เย้ พูดแล้วนะ เห็นพี่จุงบอกพูดแล้วนะนะคะแล้วก็อย่าไปแกล้งน้องที่เอาเอาเค้กที่ไม่ได้ไม่เล่นไม่เล่นนะ
พูดแล้วพูดแล้ว แต่แต่เทียนหายหมดแล้ว
อันนี้เราไม่เล่นนะคะ อ่านะคะอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะด้านไหนเก็บเค้กนิดนึงนะคะ
ดับหมดแล้ว
พูดถึงวันนี้วันเกิดนะคะพี่จุงน้องดังครับหนูมีของขวัญให้พี่เขาไหมลูก
ของขวัญเหรอ เออ พอดีวันวันนี้วันนี้ให้ให้แค่ใจพอแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวมีมีแน่นอน อืม ไม่ต้องเศร้านะไม่ต้องเศร้า
นะ โอ้ก็ก็ให้ใจมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอโถ
โอ้
โอ้โถ
โอ้ย เอาเสียใจมากเลยทำไมไม่มีแบบเซอร์ไพรส์บ้างเลยเหรอ น้องดัง
อ่า
ว้า วเซอร์ไพรส์อ่ะ
โอ้โห ไม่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 นึกว่าคิวคิวจะ <laughs> เร็วขนาดนี้ อ่า นี่ใครบอกไม่มีของขวัญเราเตรียมมาแน่นอน
โอ้ย
โอ้
นี
โอ
ขอบคุณคร่ับ
้
อ่า
ขออนุญาตอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกชาแนลแหละนะคะ
อ่านี่นี่ส่งส่งมอบหน่อยส่งมอบ
วันนี้เป็นการมอบชาแนล
ผสมมาก
โอ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวอายุ ยี่สิบสอง ปีเต็มนะคะ ขออนุญาตไป ซื้องวดนี้แน่นอน <laughs> และเลขสวยมาก ยี่สิบสอง ปีอ้าว Happy Birthday ให้กับน้องจูปรบมือดังๆด้วย
เออเอามามา
นี่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็น้องดังก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ให้กับน้องจุงนะคะ และทางดัชนีก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆค่ะ ให้กับน้องจุงเช่นเดียวกันนะครับ ที่ให้เกียรติครับผมได้ถ่ายรูปด้านนี้ลูก ขอโทษครับ เอาตรงไว้เวลาน้องจุงน้องดังมาพี่จิ๊บ happy บ้าง ด้านบนด้วยด้านบนด้วยเย้
เย
นี่
้
โอเค
ขอบคุณคร
นะคัะเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บนะคะ
บ
โอเค ถือไว้